เมือง Galle เมืองที่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์และประวัติศาสตร์อันยาวนาน จากยุคอาณานิคมที่สะท้อนสถาปัตยกรรมที่งดงาม ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก เมืองที่เต็มไปด้วยความหลากหลาย ทั้งในด้านวัฒนธรรมและธรรมชาติที่สวยงาม บรรยากาศที่ผสมผสานทั้งความเก่าแก่และความทันสมัย เป็นสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก เมืองแห่งประวัติศาสตร์ และความงดงามที่ตั้งอยู่ริมชายฝั่งทะเล ที่นี่ เมือง Galle ประเทศศรีลังกา
ตอนนี้เราอยู่ประเทศศรีลังกานะคะ อยู่เมืองที่ชื่อว่า Galle Fort นะ เป็น street ที่น่ารักมากเลยทุกคน มีทั้ง hotel สวยๆนะ hotel ที่แบบว่าเขาเป็นทำทำแบบวินเทจนะ แล้วก็ร้านค้าก็ตามนี้เลย แบบว่าตึกมันดูสวยๆอ่ะ คือไม่ใช่แบบ man made นะคะ แบบว่าเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เพราะว่าเขาได้อิทธิพลมาจากชาวดัช ไม่คิดว่าประเทศศรีลังกาจะมีแบบ street cool ๆอย่างนี้ คล้ายๆกับ art street นะคะ มีร้านค้าแล้วก็ร้านอาหารมากมายสไตล์วินเทจดีมาก ใครเป็นสายถ่ายรูปนะคะ มาได้ที่ Galle Fort ดูสวยมากเลย เดี๋ยวจะโชว์สักร้านสองร้านให้ดู เข้าไปดู art gallery กัน โรงแรมเขาทำเป็นแบบว่าวินเทจแล้วก็มีความเก่า มีความแบบว่ามีมนต์ขลังอะทุกคนไม่ได้ทำแบบว่าสักแต่ว่าจะทำอะสวยมาก ก็คือถ้าใครจะมาเที่ยวศรีลังกานะคะ ก็มาได้ที่ Galle Fort คือดีมากเลย ถ่ายรูปมุมถ่ายรูปเยอะมาก คาเฟ่เยอะมาก รีสอร์ทสวยๆ hotel สวยๆด้วยอะ นี้นะคะก็เป็นสันกำแพงของ fort นะคะ เราจะเห็นมีปืนใหญ่อยู่ตรงนั้นนะคะ เพื่อเพื่อไม่ให้โจรสลัดเข้ามาได้ เขาก็เลยแบบว่าต้องทำปืนใหญ่เอาไว้นะคะ แบบว่าตั้งนานมาแล้วนะ แล้วก็ด้านซ้ายมือก็จะเป็นโบสถ์นะคะ โบสถ์สีขาวสวย สวยมาก เป็นโบสถ์ของเมืองนี้นะคะ แล้วดูดิลมทะเลอ่ะหูยน้ำใสมากทุกคนแบบ ดูดิ นี่เขาก็หาปูหาปลากันนะคะ แล้วก็มาลงมาเล่นน้ำคือน้ำใสจริงๆอะแต่ก็ไม่ค่อยมีคนมาเล่นน้ำนะ มีแบบว่าหาปูหาปลา แล้วก็มีไม่กี่คนที่จะลงไปเล่นน้ำก็จะเป็นชาว local หมดเลยนะคะ แล้วก็มีประภาคารค่ะ ประภาคารอันนี้มีตั้งแต่ดั้งเดิมนะคะ และเขาก็ยังใช้งานได้อยู่นะ ใครที่จะมา Galle Fort นะคะ ก็ต้องมาเยี่ยมประภาคารหลังนี้เลย ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเหมือนสมบัติของชาติ
คอมเปรียว
โอ้ yes
คอมเปรียวเค็มด้วย
อือหือ เค็มขม เปรี้ยวนิดนึง
It's all right for now, thank you.
อืม แต่ดับร้อนได้นะ
Mm.
เริ่มขมละ เราเข้ามาที่ที่เขาติดประกาศขายอ่ะ แล้วก็มี <laughs> ผู้ชายคนหนึ่งเขาเปิดประตูให้ เพราะว่าดูเราเราแบบว่าชะเง้อมอง อุ๊ย อะไรอยู่ข้างใน นี่มีน้องนกยูงอยู่ข้างในนะจ๊ะ นกยูงเยอะมากเลย ก็คือเขาไม่ได้เลี้ยงนะคะ ปล่อยตามธรรมชาติ น้องก็ไปไหนได้อิสระเลย ไปตรงสันกำแพงด้วย ดูดิ อันนี้เป็นวิลล่านะจ๊ะ ดูสิเขาเอาตึกเก่าอะแบบว่าเขาไม่ทำลายทิ้งนะคะ เขาเอามา renovate ให้เป็นวิลล่า โรงแรม แล้วก็ร้านค้าต่างๆนะ คือดีอะเราว่าไอเดียนี้ดีมาก เพราะว่าเพราะว่าบางตึกที่ประเทศไทยใช่ไหมเขาก็ทำลายแล้วก็ทำตึกใหม่อะแต่เราชอบตึกเก่ามากเลย เราว่าตึกเก่าโครงสร้างเขายังดีอยู่นะคะ เขาก็เลยไม่ทำลายทิ้งแล้วก็มา renovate ใหม่เป็นโรงแรมที่พักวิลล่า คาเฟ่ รีสอร์ทต่างๆ เราก็กำลังไป fruit market กันนะคะ คือเราไปตอนเช้าแล้วล่ะ แต่ว่าเขายังไม่ตั้งแผงอะคือมีแบบว่าผลไม้น้อยนิดมาก เราอยากได้รูปที่แบบว่ามีผลไม้แบบเยอะๆมากมาย กล้วยสับปะรดอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ ก็ภาวนานะคะ ขอให้เขาตั้งแผง ตุกตุกของประเทศศรีลังกาก็จะเป็นแบบนี้นะ อ่า เขาไม่ไปจ้า แต่ไม่เป็นไรนะคะ มีอีกคันหนึ่งไปดูกันว่าเขาจะไปไหม Fruit Market นะ ตุกตุกครั้งที่สองสำหรับวันนี้นะจ๊ะ ไปค่ะ Fruit Market โอเค Thank you so much. อู้มาแล้วจ้า ไว้ นี่จ้า ก็เปิดอีกประมาณสี่ห้าร้านนะ เพราะว่าตอนที่เรามาที่เรามารอบแรกใช่ปะตอนเช้าอ่ะ เปิดแค่สองร้านเอง นี่นะจ๊ะร้านนี้เขาก็เอากล้วยมาวางแบบว่าเยอะแล้วเนาะ ตอนเช้าว่ายังไม่เยอะขนาดนี้นะ ตอนนี้แบบว่าเยอะขึ้น แล้วก็ตุกตุกผ่าน perfect perfect shot นี่ ตอนเช้าก็คือเปิดร้าน ร้านนี้เปิดร้านแรก แล้วก็แค่ร้านนี้นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือทั่วถึง เรามาตอนเช้าประมาณแปดโมงนะ ที่นี่ก็ยังไม่ตั้งแผงเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบเกือบเที่ยงนะจ๊ะ อันนี้เป็นร้านสุดท้าย นี่ก็เป็นร้านตัดผมของชาวศรีลังกานะคะ ก็คือตากล้องจะให้เขาโกนหนวด ก็ประมาณห้าสิบเจ็ดบาทนะคะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ ดูตากล้องนวดรู้สึกว่าอยากหลับเลย <laughs> ง่วงนอนแทน ดูนวดดีมากเลย คือเราบอกว่าห้าสิบใช่ไหม ถ้า ถ้าโกนอย่างเดียวนะคะ โกนหนวดโกนเคราอย่างเดียวห้าสิบบาท แต่นวดด้วยก็เป็นสองร้อยนะ แต่หูนวดดีมากเลย รู้สึกอยากนวดอะแต่กลัว กลัวว่าเขาจะล้างเครื่องสำอาง บรรยากาศของประเทศศรีลังกาเมือง Galle ก็เป็นอย่างนี้นะคะ คล้ายๆอินเดียเหมือนกันนะ
และเราก็กลับมาที่ Galle Fort Area นะคะ มาศรีลังกาทั้งทีก็ต้องทานอาหารพื้นเมืองของชาวศรีลังกา อย่าง Egg hoppers และที่ที่เป็น the best sample ของ Egg hoppers ในเมือง Galle ก็คือ โรงแรม Fort Bazaar เป็นโรงแรมหรูในอาคารสไตล์ colonial ตกแต่งแบบทันสมัยแต่มีความคลาสสิก และที่นี่เขาเสิร์ฟทั้งอาหารท้องถิ่นและอาหารนานาชาติ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน และยังได้สัมผัสบรรยากาศสไตล์ศรีลังกาและสไตล์ colonial แบบผสมผสานกันสำหรับ hoppers ก็ทำมาจากแป้งข้าวเจ้าและยีสต์ และนำมานึ่งในกระทะโดยมีลักษณะคล้ายถ้วย ตรงขอบจะกรอบและตรงกลางจะนุ่ม สามารถทานแบบไม่ใส่ไข่หรือใส่ไข่ลงไปก็ได้ Egg hoppers มักเสิร์ฟเป็นอาหารเช้าหรืออาหารว่าง และมักจะทานคู่กับซอสและแกงเผ็ดๆ เพื่อเพิ่มรสชาติสัมผัสหลากหลายและอร่อยมากขึ้น นี่เป็นเมนูที่คนนิยมมากที่สุดในประเทศศรีลังกา Egg hoppers หรือเรียกเป็นภาษาท้องถิ่นเรียกว่าอัปปะ ถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยนะคะ แกงที่ใช้ทานกับ hoppers ก็จะมีแกงมะพร้าว แกงไก่ แกงมะเขือเทศ หรือแกงปลา ในวิดีโอจะเป็นแกงไก่กับแกงปลานะคะ แกงไก่จะมีรสชาติหวานเผ็ดเล็กน้อย จากเครื่องเทศของศรีลังกา แกงปลาจะมีรสชาติเปรี้ยวจากมะขามและเผ็ดจากเครื่องเทศ โดยส่วนตัวแล้วเราชอบแกงปลามากกว่าแกงไก่ค่ะสำหรับเครื่องเคียงก็มักจะเป็นซาซ่าผักสด จะเป็นผักสดถั่วที่คลุกเคล้ากับเครื่องเทศและมะนาวกะหล่ำปลีหรือหอมแดงดอง และ coconut sambal ทำมาจากมะพร้าวขูด ขิงพริก และก็เครื่องเทศ จะมีรสชาติเผ็ดหวานเค็มเปรี้ยวอูมามิสุดๆ อันนี้ชอบเป็นการส่วนตัวนะคะ สามารถทานกับข้าวเปล่าได้เลย โดยภาพรวมจะคล้ายๆกับอาหารอินเดียนะคะ ที่มีเครื่องเทศเยอะ แต่ในความรู้สึกส่วนตัวนะคะ เราชอบอาหารศรีลังกามากกว่า เพราะว่าเขามีความเบากว่า แป้ง hoppers ก็จะมีรสชาติเค็มๆ หวานๆ นิดนึง ทานคู่กับแกงและไข่แดงเยิ้มๆ คือฟินมากค่ะ hoppers เป็นสัญลักษณ์ของความอร่อยและศิลปะการทำอาหารที่อบอวลไปด้วยเสน่ห์ นี่ไม่ใช่แค่อาหารแต่เป็นประสบการณ์ที่เต็มไปด้วยความหลากหลายและความสดใหม่ ทุกรสชาติสะท้อนถึงวัฒนธรรมของชาวศรีลังกา ขอจบวิดีโอจากเมือง Galle ประเทศศรีลังกาไว้เพียงแค่นี้ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ อาจจะไม่ทั่วถึงและประวัติไม่ครบถ้วนอะไรมากมาย เราอยากให้ทุกคนเข้ามาสัมผัสที่ประเทศศรีลังกาด้วยตัวเอง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Tawinee หน่อยนะคะ และรอ vlog ต่อไปของประเทศศรีลังกาได้เลย